สวัสดีทุกคนค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ที่ชาวราศีมีนธาตุน้ำค่ะ ดินไฟน้ำแล้วก็ไปต่อที่ลมนะคะ ค่ะมาวางแผนร่วมกับชาวราศีมีนธาตุน้ำนะคะ อดีตชาติ ปัจจุบันชาติ และเนื้อคู่อนาคตกาลถัดไปนะคะ เป็นการวางแผนชีวิตกันค่ะ มาร่วมเดินทางไปพร้อมๆกันกับ ชาวราศีมีนธาตุน้ำค่ะ อดีตชาติค่ะเป็นมายังไง หนึ่งไม้ อัศวินถือไม้ The Star เด็กถือดาบ ห้าไม้ เก้าไม้ ราชินีถือไม้ อดีตชาตินั้นนะคะ เป็นคนเก่งในการงานค่ะ เป็นนักเดินทางค่ะ เป็นบุคคลที่ ใช้ชีวิตณต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกล เป็นคนที่รูปร่างสันทัดนะคะ มีความแคล่วคล่องว่องไวในการงานนะ การงานนี้ต้อง ไปณถิ่นดินแดนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจ ของตนเองไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใคร ถึงแม้จะเป็นลูกจ้างลูกน้องของใครนี่ก็มีโอกาสได้ทำธุรกิจ การงานของตนเอง เป็นคนเก่งมีความสามารถค่ะ เป็นดาราดาวโดดเด่น เป็นเดอะสตาร์ มีหลักแหล่งที่ทำกินของตนเอง มีชีวิตอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำนะคะ การใช้ชีวิตณอีกถิ่นที่หนึ่งนี้เป็นคนที่ใฝ่รู้ศึกษาเรียนรู้ มีข่าวดีให้กับตนเองเสมอ มี ความหวังใหม่ๆกับชีวิตมีหลักแหล่งที่ทำกินมีบ้านช่องห้องหอเป็นของตนเองณดินแดน แห่งหนตำบลไกลก็มีบุตรหลานบริวารบุตรนั้นก็เป็นเด็กดื้อนะซุกซนนะก็มีบุตรคนหนึ่งมีคนรักนะอยู่ใกล้แหล่งน้ำมีหลักแหล่งที่ทำกินได้พบกับบรรดานักท่องเที่ยวเดินทางมาสนับสนุนใช้ชีวิตกับครอบครัวคนรักและมีความเป็นอยู่ที่อบอุ่นนะคะมีความหวังร่วมกับคนรักร่วมกันทำมาหากินกับกิจการงานธุรกิจตนเองร่วมกับคนรักคู่ครองก็มีบุตรมาคนหนึ่งก็เป็นเด็กซนนะก็เป็นเด็กที่ ไม่ค่อยแข็งแรงนะแต่ก็ได้บุตร ที่ทำให้ชีวิตสดใสนะครอบครัวมีความสุขอุดมสมบูรณ์ ในเรื่องการงานก็เป็นคนที่ทำงานกับกลุ่มคนมากมายแต่ถ้าจะให้ ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานนี่ก็ขัดแย้งกันนะเพราะตนเองนั้นเชื่อมั่นในตนนะ เป็นคนเก่งนะคิดแปลกประแปลกแตกต่างไม่เหมือนใครเป็นคนที่ทำงานกับคนอื่นไม่ได้นะคอยขัดแย้งตลอดจึงเป็นปัญหาให้กับตนเองถ้าจะไปร่วมกลุ่มงานกับผู้คนนี้ก็จะพบกับอุปสรรคปัญหาความไม่แน่นอนเกี่ยวข้องกับการงาน งานนี้ก็คิดจะ หางานใหม่ก็ยังหางานยากนะก็คงต้องอยู่กับงานเก่านี้อีกยาวนานทำจนแก่จนเฒ่าจนวัยเกษียณค่ะมีพลังความสามารถในการทำงานนี้งานเก่าทำได้ยืดเยื้อยาวนานประสบความสำเร็จเป็นหัวหน้างานเป็นพ่อแม่งานที่ไม่ต้อง ให้ ตนเองไปเป็นลูกจ้างใครสามารถประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆของตนเองเพราะเป็นคนที่มีความเก่งกล้าสามารถในการงานนะร่วมกับคนรักคู่ครองที่เก่งไม่น้อยไปกว่ากันนะก็ไปได้คู่ที่มีอายุมากกว่าตนเอง นะ มีคู่ร่วมงานนะก็คบกับคู่ที่ร่วมงานด้วยกันนะใช้ชีวิต ร่วมกันใกล้แหล่งน้ำนะ เป็นบุคคลที่ ใช้ชีวิตณต่างที่ต่างถิ่นนะ ได้ดีนอกถิ่นเกิด พบกับ คนเก่งที่มีอายุมากกว่ามาร่วมงานกันทำจน เกษียณนะ ปัจจุบันชาติต้องไปเจอเจอ กับสิ่งไม่ค่อยพอใจ สิ่งนั้นก็คือบริวารนะ บริวารนั้นก็ดื้อแสนซน ไม่ค่อยเชื่อฟัง นะในอดีตกาลนะมีบริวารคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาไม่ค่อยเชื่อฟัง ปัจจุบันชาติเป็นยังไงบ้าง เก้าถ้วย The Magician เก้าดาบ ราชินีถือไม้ หกถ้วย ราชินีถือถ้วย ราชาถือเหรียญ ปัจจุบัน ชาติ ก็เป็นคนสวยคนหล่อเป็นคนเจ้าชู้นะมีรักซ้อนเข้ามาให้เลือกมีรักแล้วก็มีรักเข้ามาเพราะเป็นคนมีเสน่ห์ชอบโปรยเสน่ห์เจ้าชู้ ปากว่ามือถึงมือไวนะก็ไป พบรักโดยไม่คาดฝันก็ใช้ชีวิตณต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลเป็นคนสมองดีเชี่ยวชาญว่องไวในการติดต่อค้าขายทำงานออนไลน์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียฉลาดในการทำมาหากินเป็นนักเขียนนักพูดที่มีสติปัญญาแคล่วคล่องว่องไวเป็นเสน่ห์กับตนเองการพูดคุยติดต่อสื่อสารออนไลน์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียก็ไปพบรักโดยไม่คาดฝันตกหลุมรักกันโดยไม่คาดคิดกับคนไกล ก็อกหักรักคุดผิดหวังสูญเสียนะเจ็บป่วยทนทุกข์กับความทรมานกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะตนเองนั้นเจ้าชู้มีรักมาให้เลือกเจ้าชู้หลายใจมีคนรักหลายคนไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงานเพศตรงข้ามนั้น ทำให้คิดเครียดหนักกับสิ่งที่ยังไม่เกิดสิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้ฝันแล้วไม่ลงมือทำนะมีรักเข้ามาให้เลือกไปพบกับคนเก่งเฉลียวฉลาดในการงานคนจาก อดีตการตามมาให้ ได้ตกลงปลงใจแต่ก็ไม่เลือกนะสิ่งที่ปรารถนาใฝ่ฝันอยากจะได้นั้นไม่สามารถลงมือทำได้ถ้าลงมือทำได้ก็จะฝันเป็นจริงเลยนะจะโชคดีเลยคนที่ใฝ่ฝันนั้นก็ไปเจอคนที่มีคู่อยู่แล้วเขาเป็น คู่ที่มีคนรักอยู่แล้วเป็นเศรษฐีตนเองก็ต้องลงมือทำความฝันให้เป็นจริง แม้ไม่ได้สมใจดังปรารถนา ก็ตนเองก็ไปไขว่คว้าได้คนรักที่นุ่มนวลนุ่มนวลเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน ตนเองนั้นก็ได้เป็นเศรษฐีในที่สุด นะ ฝันเป็นจริงลงมือทำในปัจจุบันชาติค่ะ ปัจจุบันชาติเป็นคนรูปหล่อรูปสวยพบรักโดยไม่คาดฝัน มีความรักเผื่อเลือก ทำให้คิดเครียดหนักหน้าตาคิดเครียดชอบคิดในเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นไปพบรักโดยไม่คาดฝันกับคนเก่ง คนเก่งนั้นก็ มีเข้ามาให้เลือกก็คืออีกคนหนึ่งที่เป็นคนที่รักสบายนะไปเจอเพศตรงข้าม ฝันไม่เป็นจริงเขาไปเลือกเศรษฐีนะตนเองก็อยากกันนั้นเลยก็ ในเมื่อไม่ได้ ดังฝันก็ลงมือทำความฝันของตนเองด้วยการไปมีคู่ ที่ นิ่มนวลนะดูแลเอาใจใส่ทำกับข้าวกับปลาอาหารเก่งให้ตนเองได้ มีความสุขนะสิ่งที่ตนเองได้ลงมือทำก็ได้เป็นเศรษฐี สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้นั้นก็คือการร่ำรวยเป็นเศรษฐีใน ปัจจุบันชาตินะแต่ที่จะเป็นเศรษฐีได้ก็ปรารถนาว่าจะได้คู่ ที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีอยู่แล้ว อนาคตกาลถัดไปจะเป็นเช่นไรนะ Judgment แปดเหรียญ The Hermit เด็กถือถ้วย อัศวินถือดาบสี่เหรียญ แฮงแมน สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้ไม่ได้นะปัจจุบันชาตินะ เพ้อฝันมโนเพ้อพกจินตนาการกว้างไกลปรารถนาอยากจะได้คู่ที่จะทำให้ชีวิตตนเองสะดวกสบายนะรักสบาย ก็ ไม่ได้ดังฝันนะก็ตามติดไปต่อที่ อนาคตการเนื้อคู่ประตูถัดไปก็ไปพบกับเจ้ากรรมนายเวรนะ สิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้นั้นไม่ได้ก็เพราะเป็นผลบุญจากชาติปางก่อน ไปพบกับคนเก่าคนแก่คนเชี่ยวชาญชำนาญในงานช่างงานศิลป์เป็นคนที่ขยันโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีนี้ ร่ำรวยแน่แต่ใช้ชีวิตสมถะ ไม่มีวันจนมีชีวิตสมถะมันสมถะใช้ชีวิตพอเพียงเขาก็คือคนรักที่แก้มยุ้ยน่ารักเป็นบุคคลที่มีความ ดีในเรื่องใช้ชีวิตสมถะนะเป็นคนที่รัก การใช้ชีวิตโสดสันโดษพอเข้าสู่อนาคตการก็ถ้าจะบุกตะลุยไปข้างหน้าก็ไปพบกับคนเก่าคนแก่คนมีอายุมากกว่าเขาก็กลับกลายเป็นคนที่โสดสันโดษไปแล้วเขาไม่ปรารถนาสิ่งใดใช้ชีวิตพอเพียงไปแล้ว อนาคตการก็ไปพบกับคนที่รักเงียบๆนะ ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกันนะปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่าง มีโลกจินตนาการสูงชอบใช้ชีวิตในมุมโสดสันโดษของตนเอง มีกรรมเก่าที่ต้องชดใช้ ก็ใช้ไปในเรื่องของการเงินก็ต้องหาขยันหาก็ไม่มีทางอับจนขยายผลงานออกไปก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญเป็นแพทย์หมอเป็นพยาบาลเป็นครูบาอาจารย์ผู้ค้นพบตนเองแล้วมีบุตรหลานบริวารที่ต่อสู้ฝ่าฟันร่วมกันนะเป็นคนขี้เหนียวไปแล้วกับการเงินที่ได้มาจากงานบุญงานกุศลได้มาอย่างยากลำบากก็เป็นคนที่ไม่ชอบใช้เงินของตนเองนะไปชอบใช้เงินของตนเอง กลายเป็นเศรษฐีขี้เหนียวปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่าง การที่ปรารถนาไปมันไม่ได้ก็ใช้ชีวิตโสดสันโดษอยู่ในมุมโลกส่วนตัวสูงมีจินตนาการกว้างไกลมีความสุขกับมุมของตนเอง ปล่อยวางกับความรักที่ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิต กับคนที่ใฝ่ฝันหมายปองอยากจะได้ คำแนะนำนะคะ มีกรรมเก่าเนาะ The Hermit แปดดาบ The Tower สองดาบ สองเหรียญ ราชาถือถ้วย The World คำแนะนำนะคะ การผ่านร้อนผ่านหนาวมา ผ่านสายลมอันเยือกเย็น มีประสบการณ์ชีวิต มีความหวังกำลังใจให้กับชีวิต ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ ลุกให้ไว ก็จะพบกับความโสดอิสระใช้ชีวิตในมุมโสดสันโดษของตนเอง การไปพบคู่ที่ไปเจอคู่ที่เป็นเจ้าของ เออ คือไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้ว ก็ทำให้เราบุมบาม ใช้ชีวิตโดยขาดการยั้งคิดนะ ก็เกิดปัญหาทะเลาะวิวาทนะเย้าแย่กันจนเกิดการโกลาหลวุ่นวายกับชีวิตนะ ผิดหวัง เย้าแย่ เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันวุ่นวายกับชีวิตความรัก ใช้ชีวิตโสดสันโดษของตนเองก็ไม่ได้เหงาเปล่าเปลี่ยวอันใด ได้กลายเป็นชาวส่ง ส่งคนที่อยู่หนทางไกล คนที่คอยขัดแย้งกัน เข้ากันไม่ได้ ขัดคอเล็กๆน้อยๆ ขัดใจกันก็ทะเลาะกันฉุนเฉียวกันง่าย ไปพบกับ คนรักที่เป็นนักเลงอันธพาลนะ ไปเจอคนเก่าคนที่ ไปหยิบยืมเงินของเขา เขาก็ไม่ให้ยืมหรอกนะ เพราะตัวเขาเองก็ไปหมุนเงินกับเศรษฐี เศรษฐีนั้นก็คือชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล เขาเลือกคนรักที่เป็นเศรษฐีนะ ถ้าห่างไกลออกไปได้ก็เป็นชาวส่งอย่างเดียว ถ้าคู่คนนี้ที่ใฝ่ฝันอยากจะได้ คำแนะนำก็บอกว่าเป็นคนที่ไม่ให้ใครง่ายๆนะ ไปเจอคนขี้เหนียว ไปคนที่ไปเจอคนที่ไม่ให้นะ ไปเจอคนที่ได้คู่เป็นเศรษฐี เป็นชาวต่างชาติ ต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล เราก็ปรับปรุงตนเองใหม่ก็ไปพบคู่ที่ร่ำรวยให้ความสุขอุดมสมบูรณ์นะ ได้คู่เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล ในรอบ สามสิบ ปีต่อมาตั้งแต่ ห้า ธันวาคม หกสาม ถึง หนึ่ง มีนาคม หกหก The World ก็มีความสุขอุดมสมบูรณ์ ได้คู่มีตำหนิ คู่นั้นก็เป็นคนที่มีการเงินที่ ให้เราชาวมีนหมุนใช้ตลอดไม่ติดขัดนะ ได้คู่ที่แม้จะขัดคอไม่ตรงใจบ้าง แต่บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรเพอร์เฟกต์นะ ได้แล้วก็ เสียอย่าง อย่างน้อยก็มีความสุขสงบ ใช้ชีวิตพอเพียงกับคู่ที่ แม้ไม่ได้คู่ที่อันธพาลมาเย้าแย่ทำให้ความหวังพังทลายข้าวของฟังพังเสียหายนะ อย่างน้อยก็ได้คู่คนไกลอีกคนที่ เป็นคนดีคนหนึ่งมาอุปถัมภ์ชีวิตให้การเงินไม่ติดขัดนะ ยินดีด้วยนะคะ